สวัสดีครับ วันนี้ลุงจักรจะพามาชมการเพาะเบาบับนะครับ ต้นเบาบับที่เห็นนี้ก็อายุ 2 เดือนนะครับ นี่ครับ ก่อนที่จะมาเป็นต้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีเพาะกันเลยนะครับ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลของเบาบับนะครับ เมล็ดเขาจะอยู่ข้างในเราต้องกระเทาะออกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเบาบับข้างในนะครับ เขาจะมีเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ดไว้ เราต้องแกะออกให้เกลี้ยงนะครับ หลังจากได้เมล็ดเบาบับแบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำไปแช่น้ำเปล่า 2 วันนะครับ หลังจากเราแช่น้ำไว้ 2 วันนะครับ บางเมล็ด รากก็จะเริ่มออกแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาขลิบตรงปลายของเมล็ดเบาบับ นี่ครับ เราแกะออกได้นะครับ ไม่ต้องแกะหมดนะครับ เอาออกแค่นี้พอนะครับ เอาออกแค่นี้พอแล้วก็แยกไว้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนที่รากจะออกมานะครับ แกะง่ายนะครับ หลังจากเราแช่น้ำไว้2 วัน นี่ครับ ถ้าเมล็ดเบาบับที่สมบูรณ์มากนะครับ รากก็จะออกเร็ว นี่ครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ นี่เราก็ขลิบออกทุกเมล็ดเลยนะครับ เมล็ดเบาบับจะมี ส่วนโค้งอยู่สองข้าง นี่ครับ เราก็เลือก เราก็ดูให้ดี ก็จะเป็นส่วนที่ แหลมๆออกมานะครับ นี่ก็คือส่วนที่รากเขาจะออกมานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ก็เริ่มรากก็จะออกแล้ว ยังไม่ได้บ่มนะครับ นี่แค่แช่น้ำไว้เฉยๆนะครับ บางคนก็จะแกะเปลือกออกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารากจะไม่สวยนะครับ อันนี้เราก็จะเอาออกเฉพาะส่วน ปลายตรงนี้นะครับ ครับ หลังจากเราขลิบปลายเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาไว้ในกล่องเพื่อบ่มนะครับ โดยใช้ผ้าขาวบางนะครับ รองนะครับ แล้วก็บ่มไว้นะครับ นี่แล้วก็เรียง ดีๆนะครับ ถ้าปริมาณมากๆก็ไม่ต้องเรียงดีก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ผ้าปิดไว้นะครับ พรมน้ำให้ชุ่มนะครับ หรือเราจะใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ กระดาษทิชชู่ นี่อันนี้ก็จะพรมน้ำไว้นะครับ แค่ชุ่มๆก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้วก็วางในที่ร่มนะครับ วางไว้ในที่ร่ม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้จะพามาดูนะครับ หลังจากเราบ่มเมล็ดเบาบับไว้ครบ2วันนะครับ เดี๋ยวก็มาเปิดให้ชมกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เมล็ดเบาบับก็ได้แทงรากยาวออกมาแล้วนะครับ การเพาะเมล็ดแบบนี้เราก็จะได้ต้นเบาบับที่รากงอกออกเร็วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็นำไปลงถุงเพาะชำกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการเพาะนะครับ เอามาลงดิน ตอนนี้ในถุงเพาะเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ดินก็ใช้ดินทั่วๆไปนะครับ ดินเพาะทั่วๆไปสามารถใช้ได้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับเมล็ดเบาบับ ก็ใช้ไม้เสียบนำลงไปก่อนนะครับ นี่เมล็ดนี้ เอาด้านที่งอกทิ่มลงไป รากงอไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตรงของเขาไปเองนะครับ เขาก็จะหากินในถุงนี่ครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นดูนะครับว่าต้นจะขึ้นอย่างไรนะครับ นี่ครับหลังจากลงถุงเพาะชำได้2วันนะครับ ต้นเบาบับก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับต้นเบาบับนี่เพาะง่ายนะครับ เพาะง่ายโตเร็วมากนะครับ นี่ครับลักษณะของใบเบาบับก็จะเริ่มแตกออกมานะครับ นี่ครับหลังจากต้นเบาบับงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ได้2เดือนแล้วนะครับ ก็พร้อมปลูกเลยนะครับ วันนี้ลุงจักรก็นำมาฝากวิธีการเพาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ